อาเฟลอย่าทำไปเล่นไปอย่าบิดตูดอย่าบิดตูด พุ่งไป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 จู
ประจำตำแหน่ง
โยนไอ้ที่มันไปปีกกลางเลย
โอ้ย
ที่มันมันเตะแบ็คต้องเป็นปีกกลางเลยถ้าจะทิ้งไว้ทำไมอ่ะ ยูโร ยูโร ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว โบตันคนเดียวพอ อย่าบิดตูดอย่าบิดตูด ดีมาก เอ๊ ช้าๆที่มันไม่ต้องรีบช้าๆไป นั่นแหละ จ่ายแล้ว ยูโรยูโรทำใครได้ทำเลยลูกบังบังบังทำที่บังเลยอย่าเชยดิ
ต้นยางต้นยางต้นยาง
ไปแล้วหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งสามหนึ่ง โอ้ยกาฟิวขยับเยอะๆ เป็นกองหน้าบอกแล้วว่าอย่าพื้อ ดูดูโฟตอนสลับ สลับแล้ว นั่นแหละ
หันได้เปรียบทุ่มเร็วนะลูกได้เปรียบทุ่มเร็ว โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บล็อกกลางบล็อกกลางเก็บ แข็งแรงแข็งแรงกล้าเล่นยูโรกล้าเล่น ดีมากแนวลึกดูแนวลึก ดูแนวลึก
อ่ะตอนกำตอนกำ
ดูแนวลึก ไปเข้าฮอตแล้วเข้าฮอตแล้วไปอีกปั๊บไปอีกปั๊บไปอีกไปอีก
ไปเองเลยไปเอง
ไปอีก พักเอาปั๊บเอาไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวมาอยู่นี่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 วิ่งอ้อมไปมาอยู่นี่ มาอยู่นี่อยู่นี่ อย่าตื่นเต้นนะตั้งใจนะไล่ไล่ไปติดๆนะขยันขยันเล่นเวทให้ไวเลยนะ เวทให้ไวเลยนะ เวทให้ไวเลยนะ ป๊อปป๊อปอย่าให้ขาดนะอย่าให้หลุดนะ พุ่งไปหน้าประตูด้วยเลย
ให้คีบคีบหันคีบหันร่วมคีบหันร่วม
มาลูกเข้าไปรับโจเลย กรรมการกรรมการ กระพิว พิวนั่งอยู่ตรงนี้ เธอต้องขยันกว่านี้ครับบอกแล้วว่ากองหน้าคืออย่ารอเล่นไงเธออย่ารอเล่นไง เห็นไหม เธออย่ารอเล่นดิ เธอเธอจะเล่นกองหน้าเธอต้องขยันกว่านี้อีกนิดนึงปรับทัศนคติต้องหายใจลึกๆใช่ไหมลองคิดดูดิ ว่าจะทำยังไง ปรับทัศนคติตัวเองให้ดีๆเห็นไหม โอเคนะเดี๋ยวจะให้ลงไปอีกรอบนะ ถูกดีๆอย่าถอดออกเดี๋ยวจะเปลี่ยนลงไปอีกรอบแล้วอย่าถอดออก หายใจลึกๆปรับทัศนคติตัวเองดีๆ มุ่งมั่น ได้ ดีมากตัวที่ไปเลยหนึ่ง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 ดี เอาไปไปเร็วเร็วรีบดิเดี๋ยวเดี๋ยวตัวที่ เรียกเธอเข้ามามานี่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 คุณครูให้ เธอจะต้องมี
อ่า อ่ะ
ความเร็วกว่านี้
เต้นเต้นเต้นกันเต้นเต้น
ไปไปเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์
เยี่ยมมากตัวชิ้นตัวชิ้นเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เอามาเอามา
เปิดได้สวยมาก
เป็นไทยลืออะคาเดมี่นะครับออกนำ เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
เดี๋ยวไอ้พวกที่มีสูตรได้เปลี่ยนออกให้หมดเลย มึงกลัวหายวะ
หลังจากสองเสานะครับเจ้าโปรตอนนะครับ
ปั๊บปั๊บ
ตอนนี้ทำประตูได้แล้วนะครับ
นี่แนวลึกแล้วเข้าแนวลึกแล้ว นี่
โอ้ย
เอาไหมเอาไหมปั๊บปั๊บฉลาดเอาฉลาดเอา อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวแจกใบเหลืองโค้ชนะครับเสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดแรงต้องกระแทกกันก่อน เก็บ เก็บลง ปั๊บปั๊บปั๊บปล่อยไอ้จูทุ่มปล่อยไอ้จูทุ่ม ปล่อยไอ้จูทุ่ม ทุ่มให้เองเล่นก็ได้อะเห็นไหม มันกินข้าวมาไม่เนี่ยจูมันทุ่มทำไมอย่างนี้วะ เออ เดี๋ยวเธอลอง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหย แม่นเสาแล้ววันนี้ <laughs> เอาโลได้แล้วโล
สามหนึ่ง
ใจใจลูกใจ
เธออย่าช้าบอกเลยอย่าดุ เธอต้องปึ้งไม่ได้ที่มัน
พลิกได้แล้ว
เดี๋ยวเราให้เลย
ได้มุมได้ได้ทุ่มได้ทุ่มได้ทุ่มได้ได้ทุ่มอยู่
เอาไปเลยตั้งรับเก็บรับ
เอาเก็บรับเก็บรับลูก
ยูโร
เก็บรับลูกเก็บรับ เยี่ยม
และและการเล่น การเล่นตายดิตามแผนดิ ยูโรการตามแผนดิเข้าเข้าตัวละ
เอาตัน
โอ้ตอน
โอ้ย
เขาจะรีบไปในละเอียดละเอียดบอกละเอียดเลย ยูโรเข้าตามแผนแล้วนะเมื่อกี้เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไหมลูกเอาไหม
เธออย่ามุ่งเอาประตูช้าช้าละเอียดละเอียด โปตัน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 ปรับไปเล่นแบ็คขวายูโรมาเล่นกลางคู่ อ่ะก็มันไปนั่นแหละจ่ายเลย
เอากลางลูกกลางโอ้
เออเซ็ตง่ายๆ เธอเบาเกินไปไอ้ เซ็ตง่ายๆเซ็ตง่ายๆซ้ายขวามีหมดเซ็ตง่ายๆเออ โปตันเล่นโปตันไปเล่นแบ็คขวาช้าๆง่ายๆเซ็ตง่ายๆ
โอ้ย สามสี่รอบ สี่รอบแล้วลูก
คาฟิว ยูโรเล่นกลางคู่
อยู่รอเล่นกลางลูกเล่นกลาง
อยู่อันตั้งแต่หลังมาเลย เออดึงเขาล่อเข้าไป เออ ใจเย็นๆนะใครที่ยังไม่ได้ลงนะลูกฟังนะใครที่ยังไม่ได้ลงนะเราคือทีมเดียวกันแต่มันมีโอกาสโค้ชให้ลงแน่นอนแต่ตอนนี้เราเอาแชมป์ให้ได้ก่อนถ้าชนะแบบนี้เราได้เข้าชิงนะลูกเออเดี๋ยวให้ลงหมดละอ่ะหนึ่งสองสาม
เริ่มการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับในรุ่นยูสิบสองนะครับ สว่างพะเยาอาคาเดมี่พบกับไทยลื้ออาคาเดมี่นะครับ ตอนนี้ไทยลื้อออกนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยเจ้าโปรตอนนะครับ
พุ่งเลยนะ มันไม่พร้อมเลยเลยกาฟิวอะ เออ ดีมากกูตอนการเล่นนั่นแหละ เอออ้าว
โอ้เจ็บอีกอ่ะ
ป๊อปป๊อปให้โปรตอนทุ่มป๊อป ละเอียดอย่าประมาท
เจ็บกว่า
มาเลยมาเลยเออนั่นแหละ
เรียบร้อย
เออ แค่นี้แหละ
เจ็บกว่าตอน ตอนเจ็บกว่า
แค่นี้แหละ เล่นไปเล่นของหน้า ไปแทนกาฟิว
เจ้า ยูโรนะครับทำประตู
ไปวิ่งไปก่อน
ให้ไทยลื้อออกนำไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
กรรมการเปลี่ยนตัวครับ กาฟิวมาพักก่อนมาพักก่อน เขาลงเขาลงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องออกมาอยู่นี่ไปเล่นหน้าเป้าตรงหน้าเลยติดหน้าเฮ้ย
กองหน้ากองหน้าลูก
พูด
กองหน้ากองหน้า
ปุ้ม มันจะบอกฮู้จักกล่องหน้าเจ้าเนี่ย ดี เดี๋ยวสามคนนี้เตรียมตัว ตัว ใช่ไหม เฮ้ยเอาหาดีมากเอออย่างน้อยก็เกิกไว้ก่อนเออดีเออดี อย่างน้อยก็ได้แปะบอลแล้วว่ามึงอ่ะ
เอาแถวสองลงเลย
เฮ็ดไหม
เรียบร้อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมท่าเต้นท่าเต้นตอนท่าเต้นท่าเต้น
จากสองเสากับอีกหนึ่งคานนะครับ
โปตอนโปตอนไปเล่นแบ็คซ้ายไปเล่นไปเล่นแบ็คขวาตำแหน่งเธอแบ็คขวานะเออโอเคแบ็คขวา
ตอนนี้ทำประตูที่สองให้
ตำแหน่งเธอที่ฝึกมา
เอาไปอยู่อยู่อยู่พ่อเสาลูก
ไอเอาไปไปยูโรยูโรไปเล่นแบ็คซ้ายโปตอนไปเล่นโปตอนไปเล่นกลาง เฮ้ยต่อให้เขาเว้ย อย่าต่อให้เขาดิยูโรเล่นแบ็คซ้ายเลยเออโปตอน
ตอนเล่นกลางเล่นกลาง
เฮ้ยแล้วมึงไปคุยอะไรกันตัวน่ะ อ่ากูกับปวดหัวกับมึงแต่ละ เดี๋ยวเธอไป เล่นกลางกลาง เปลี่ยนกันลงไอออนจะตำแหน่งกองหน้านะกองหน้าเลย
เออ
โจโจโจ
ไอ้โลโลโลท่าเต้นท่าเล่นท่าเต้น เต้นหน่อยเต้นหน่อย <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตัวขี้เหนียวบ้าง ลงลงเธอไปอยู่ฝั่งซ้ายให้โปรตอมอยู่ฝั่งขวา เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป้
เป็นเจ้ายูโรนะครับตัวน้อยหน้าโปรตอนนะครับยิงเป็นลูกที่สองของตัวเองนะครับ
เล่น เออ กาเล่น ดีกาเล่น กาเล่นป๊อประวังเจ็บป๊อประวังเจ็บ เฮ้ย ตึ้ง ดีมากตายมั้งนี่แหละเออ ไปหายเป้ รีบไปตรงนี้ก่อนแล้วมาหาโค้ช
ดูใครจะทำแฮตทริกก่อนกันนะครับ โปรตอนกับยูโรนะครับ
อยู่ มาทีนึง เธออย่าเธอไปเล่นกองหน้าใช่ไหม ได้เลยนะ เป้เป้ เร็วเร็วสลับกันเปลี่ยนกันลงคนละนาทีสองนาทีหน้าเป้าเป้อยู่ตรงนี้รอ ตัวที่อยู่ในนี้รอ ออนไล่มาออนเออดีดี ลงมาช่วยกลางหน่อยลูก
รู้สึกโค้ชน็อกจะเครียดๆนะครับ หน้าตาไม่ยิ้มเลยนะครับโค้ชน็อกครับ
ให้ไปเลยดี ดีมากเออ ไปไหนอยู่ลูก ดีมากไปเอาไปเลย ดี เอออ่ะกรรมการเป็นตัวครับยูโรยูโร ยูโรยูโรไปแบ็คซ้าย เธอไปเปลี่ยนไอ้โปตันโปตัน โปตันมา ไปเล่นหน้าเป้า ทางลงมาเล่นหลัง ทางทางทางมาเล่นแบ็คซ้าย เออมันชื่ออะไรทางอยู่ลูกวะ ลงลงลงมาเล่นแบ็คซ้ายตำแหน่งเธอ ไอ้โตชินไปเล่นหน้าไปเล่นหน้าเป้า เริ่มมาเล่นตำแหน่งเธอแบ็คซ้ายเออนั่นแหละ ไล่ไปลูกไล่ไป ลงมากดตัวนั้นลงนั่นแหละ ตัวชินลงมาช่วยหน่อยตัวชินเล่นกลางคู่ไอออน เออ ออนเป็นประกบไอตัวใหญ่ๆเลยออน เออ เธอให้ไอตัวชินประกบได้ยังไงอ่ะมันตัวเล็กกว่าเธอน่ะไอออน ที่ตัวสูงสูงเลยนะ ป๊อปลงมาป๊อป ไปได้ตัวชินหนึ่ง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 
สวย
ตัวชิน ไอ้กาฟิวไปเล่นเซนเตอร์ไปป๊อปไป เล่นกองหน้าไม่ไหวไปเล่นเซนเตอร์มึง
<laughs> โอ้ย
ตัวชินไปเลย
สำหรับในรุ่น ยู แปด นะครับ สนามที่หนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะครับสว่างพะเยาพบกับภูซางซิตี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามเปลี่ยนน้องนะน้องปสี่ปห้าอยู่นะ
<laughs>
เฮ้ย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  เออเล่นเซนเตอร์ได้เว้ยเฮ้ย เออว่ะ
เออ
เอาท่าแล้วรู้แล้วตำแหน่งมึงอ่ะอาจารย์ฟิว ลงดูทางหลังลง ดีมาก
เยี่ยม
เออเออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราได้ทุ่มเราได้ทุ่มลูก เออเขาทุ่มเขาเขาเขา
เยี่ยมมากไอ้อ้อน นั่นแหละเอา skill มาใช้ skill ที่ฝึกมาใช้ เอา skill มาใช้ ที่เราฝึกกันอะเอามาใช้ ลงวิ่งหน่อย
อ้า